น้องหยดน้ำลูกสาว ขวัญฤดี ปู อนุวัฒน์ ถูกแฟนหนุ่มนักธุรกิจขอแต่งงานสุดอบอุ่น ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ น้องหยดน้ำ นัดดาภรณ์ ลูกสาวของนักแสดงรุ่นใหญ่ขวัญฤดี กลมกล่อม และปู อนุวัฒน์ เป็นอีกหนึ่งคนดังที่มีโมเมนต์สุดพิเศษให้แฟนๆนั้นได้ร่วมแสดงความยินดี หลังจากเปิดตัวแฟนหนุ่มนักธุรกิจโปรไฟล์ดีเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพาเข้าบ้านไปร่วมทานข้าวฉลองวันครบรอบแต่งงานของคุณพ่อคุณแม่ บรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเอง จนหลายคนนั้นมองว่าความรักครั้งนี้ไปไกล ก่อนหน้านี้ทั้งสองครอบครัวนั้นก็ได้มีโอกาสพบปะกันในวันแม่ พร้อมภาพน่ารักที่ถูกแชร์ออกมาให้แฟนคลับนั้นได้ชื่นใจ ยิ่งตอกย้ำว่าความสัมพันธ์ของน้องหยดน้ำและแฟนหนุ่มกำลังพัฒนาอย่างมั่นคง และล่าสุดน้องหยดน้ำนั้นก็ได้โพสต์คลิปพิเศษลงใน อินสตาแกรม ส่วนตัว พร้อมแคปชั่นว่า คงต้องอยู่กับตัวป่วนคนโปรดไปตลอดชีวิตแล้วสินะ ในคลิปเนี่ยเผยให้เห็นถึงบรรยากาศริมทะเลสุดโรแมนติกที่น้องหยดน้ำและแฟนหนุ่มถ่ายภาพและจุ๊บกันอย่างน่ารัก ก่อนจะเห็นชัดๆเลยว่าน้องหยดน้ำนั้นสวมแหวนเพชรเม็ดสวยที่นิ้วนางข้างซ้าย เป็นโมเมนต์ขอแต่งงานที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมายจริงๆเลยค่ะ ในทันทีที่โพสต์ของน้องหยดน้ำนั้นถูกเผยแพร่ออกไปก็มีเพื่อนสนิทในวงการและแฟนคลับเนี่ยเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างเนืองแน่นเลยล่ะค่ะ ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ